มันห้ามกันบ่ได้นะครับ ว่าเขาสิเสนอแนะเขาคิดแบบใด อืมแต่ว่าคนที่มีอำนาจตัดสินใจจริงๆก็ มันก็คือหัวหน้าวงอะเนาะพี่น้องเนาะ คือหัวหน้าวงคือครูบาอาจารย์ คือคนที่จัดโชว์นะครับ แม่แดงก็เว้าไว้น่าคิดได้เมื่อวานนี่เห็นบ่ครับแม่แดงพรธิตานะครับ เพิ่นเว้าน่ะไว้น่าคิด เอ่อ แม่แดงนี่อยู่ในวงใจเกินร้อยบ่โดนละกะ เอ่อดูผลงานศิลปินที่เราชื่นชอบดีกว่าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวนะครับ ถูกต้องที่สุดนะครับแม่นครับ เอ่อเรื่องส่วนตัวเรื่องบริหารวงของเขานะครับแม่นแม่นเท่ากับ เอ่อแม่นขลุงทายาก ไปก็เปิดวงเอง <laughs> แม่นครับเขาจะไป ถ้าไปวุ่งยุ่งเรื่องส่วนตัวไปวุ่นวายเรื่องส่วนตัวนี่มันมันบ่จบบ่สิ้นเนาะพี่น้องเออมันให้พื้นที่ ของเพิ่นแน่เนาะให้พื้นที่ให้โอกาสเพิ่นแน่ อืม ให้พื้นที่บ่ว่าเฮาสิไปก้าวก่ายหรือไปชี้นำชี้แนะ มันชี้แนะได้ครับแม่นแม่นอยู่เฮาเฮาวิจารณ์ได้ในทำนองที่สร้างสรรค์ อ่าคือบอดเว้านั่นล่ะครับ เฮาวิจารณ์ได้ในทำนองที่สร้างสรรค์นะครับอย่าไปก้าวเรื่องล้วนส่วนตัว ให้อำนาจตัดสินใจเพิ่นนะครับ แม่นแม่แดงพรธิตานี่เว้าตรงประเด็นเป๊ะเลยนะครับ มันมีหลายบ้านฮัก แต่ว่ากะ เฮากับปฏิเฮากับไปว่องขามบ่ได้เนาะพี่น้องครับเพิ่นมีสิทธิ์เสนอแนะ มีสิทธิ์เสนอแนะมีสิทธิ์ออกความเห็น ได้แต่ว่าคนที่มีอำนาจตัดสินใจจริงๆก็คือหัวหน้าวงคือคนที่จัดโชว์นะครับ มันวันว่าคนเดียวสิตัดสินใจได้เลยนะครับเขาก็ศึกษาหารือ หลายอันคนจัดโชว์ก็มีคนจัด คนมีอำนาจตัดสินใจนะครับมันก็ถามกันหลายๆอย่างนะครับ มันสิเหมาะสมกันแบบใดมันสิ อันใดสิเหมาะสมบ่เหมาะสมอันใดเฮ็ดออกมาแล้วดีอลังการนะครับ อันใดเฮ็ดดีออกมาแล้วบ่ดี แม่แดงนี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในวงใจเกินร้อยนะครับมาดนตั้งแต่เปิดวง หอบหิวกันมาตั้งแต่ อีหยังล่ะถ้าประวัติของแม่แดงเนาะครับ เพิ่นอยู่กับอันบอยศิริชัยอยู่กับอัน เอ่อกันมาโดนนะครับหลายๆวงอยู่ตั้งแต่อยู่ บ่ฮู้ว่าตอนนั้นเพิ่นอยู่นำกันอยู่ในวงใดนะครับแต่ว่าก็อยู่นำกันโดน ตั้งแต่ บอยศิริชัยยังน้อยๆพุ่นล่ะครับเพิ่นเคยอยู่นำกัน ตามที่เพิ่นเคยเว้าถึงบอยเด้ แม่แดงเพิ่นบอกว่า ตอนนั้น ตอนไปล่ำนะครับสิไปล่ำนี่เขาเอิ้นหมอลำถอดบ่ครับ ถอดเอาคนหลายๆคนนี่มามาอยู่นำกันแล้วก็ไปแสดงน่ะนะ เออไปเดินการเดินทางไปนี่ก็ใส่รถ เอ่อรถสองแถวน่ะนะพี่น้องเนาะรถหกล้อ หกล้อเปิดข้างนั่งถารถนั่งอัดไปน้ำกันนะครับเอ่อเทิงของเทิงหยังสมปิ <laughs> เออนั่งถารถประสันกับบอยครับไปใส่ไปน้ำกัน หลังจาก จนบอยมาจากไปอยู่ระเบียบนะครับบอยมาตั้งวงชวนแม่แดงมาอยู่น้ำนะครับเพิ่นเคยอยู่น้ำกันมาก่อน เออถือว่าเป็นเอื้อยเป็นน้องกันนะครับ <laughs> แม่แดงเว้าถึงบอยนี่เพิ่นเว้าได้ได้ลึกเออได้ลึกได้ ได้อารมณ์นะครับ แต่ว่าเพิ่น เป็นวงสุดท้ายที่แม่แดงสิอยู่แล้วล่ะครับเพิ่นว่าบ่ไปไสแล้วถ้าออกจากหมอลำใจเกินร้อยก็คือเศร้าเป็นหมอลำจังซี่นะ แม่แดงพรชิตา เพิ่นเว้าตรงประเด็นนะครับ เดี๋ยวหาเพจเพิ่นก่อน มาดามแดงนี่ล่ะเออเพิ่นเว้าเมื่อวานนี่ครับ เดี๋ยวสิเอามาอัน อีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ เอาฟังมาแม่แดงเพิ่นเว้าจังใดนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้เพิ่นสิซื่อได้ ได้ดีที่สุดนะครับ หมอลำกับคนเบิ่งสมัยก่อนกับสมัยนี้แตกต่างกันคักสมัยก่อนข่อยไปลำ ถ้าเพิ่นมักเพิ่นถูกใจพระเอกนางเอกคนใด เพิ่นก็สิเอาฝ้ายมาผูกแขนเป็นลูกฮัก น้องฮัก หมอลำกับคนเบิ่งสมัยก่อนกับสมัยนี้แตกต่างกันคักสมัยก่อนข่อยไปลำ ถ้าเพิ่นมักเพิ่นถูกใจพระเอกนางเอกคนใด เพิ่นก็สิเอาฝ้ายผูกแขนเป็นลูกฮักน้องฮัก ห่อข้าวห่อน้ำส่งทาง แล้ว แล้วกะแล้วกะแล้วไปบ่ติดต่อกันบ่ได้มายุ่งกับชีวิตส่วนตัวของของศิลปิน บ่ได้มายุ่งยากกับหัวหน้าวงเพิ่นว่า อืม แต่สมัยนี้ยุคโซเชียลรู้สึกว่าแฟนคลับ จะมีบทบาทต่อศิลปินมากๆชื่นชอบไผก็อยากให้เขา เป็นไปตามความคิด เจ้าของพ่อบ่ได้ดังใจก็สร้างเงื่อนไขโน่นนี่นั่นกับหัวหน้าวงเพิ่นคิด เพิ่นคิดอีหลีอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเด้อครับ หมอลำใจเกินร้อยตั้งมาแปดปีโดยการนำทีมของหัวหน้าบอยศิริชัยคิวงานก็เต็มแต่ปีแรก ที่ตั้งไป ล่ำสายแฟนคลับก็ให้กำลังใจล้นสนาม มีศิลปินหมุนเวียนเข้าออกทุกปี แต่หัวใจหลักก็คือหัวหน้าข่อยกล้าเว้ากล้าว่าถ้าบ่มีบอยศิริชัยใจเกินร้อย อาจจะบ่มีชื่อเสียงปานนี้โดยเฉพาะมือซอแอนอรดีเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้นำทีม อีกคนใจเกินร้อยก็ยิ่งดังเพิ่มขึ้นอีก อยากฝากแฟนคลับบ้านฮักต่างๆของศิลปินเด้อค่ะ ลองคิดว่าถ้าบ้านฮักนี่ต้องการแบบนี้ บ้านฮักนั่นต้องการแบบนั้นมีหัวหน้าไปเพื่อหยัง ถ้าฮักศิลปินของท่านก็สนับสนุนให้กำลังใจ ในส่วนงานที่เขาได้รับมอบหมายจะก้าวก่ายกับหัวหน้า เพิ่น อย่าไปยุ่งยากในการบริหารของเพิ่น ถ้าเพิ่นบ่มีสมองเฉียบแหลมมองการไกล เพิ่นบ่ได้เป็นหัวหน้าดอก อย่าได้คิดว่าแฟนคลับสิ สิเพิ่มขึ้นหรือลดลงย้อนศิลปิน ที่เจ้าชื่นชอบ เพราะใจเกินร้อยดังมาก่อนศิลปินของเจ้าสิมาอยู่อีก อย่าสนับสนุนซักนำศิลปินในทางที่ผิด เพราะผลเสียตกอยู่กับศิลปินเอง ข่อยเห็นหลายแล้ว สุดท้ายก็จบแบบบ่สวยจักราย กรุณาอ่านให้จบข่อยฮักองค์กรของข่อยฮักศิลปินทุกคนที่อยู่ในวง ข่อยฮักหัวหน้าเสพทุกความรู้สึกซอแอนบอยนะครับ ก็บ่แม่นอันบอสบอกบอกให้แม่แดงมาเว้าดอกพี่น้องเออ แม่แดงเพิ่นเพิ่นรับรู้ทุกอย่างนั่นแหละครับอิหยังเกิดขึ้นแน่ เป็นความรู้สึกจากอันความคิดเพิ่นเองนะครับบ่มีไผไปแต่งเพิ่นดอก เพิ่นก็ถ่ายทอดได้ดีพี่น้องอืมถ่ายทอดได้ดีๆจากความรู้สึกจาก เอ่อที่เคยผ่านประสบการณ์มาเนาะครับ